วันวานยังหวานอยู่นะครับ กับ ซี บี หนึ่งพันสามร้อย ที่มันต้อง step อย่างเงี้ยท่อลุงนะครับ แล้วก็ไฟหน้ากลมแบบนี้นะ เบรกแบบ Axle Mount ถ้าเป็นเรเดียนนี่โกรธเลยนะครับ รวมถึงเรือนไมล์ต้องเป็นไมล์เข็มแบบ สอง ลูกนะครับ ความเร็วแบบชี้ไข่เวลาเราขี่top speed นะครับ มันคือพิมพ์นิยมสมัยยุค เก้าสิบ หรือแปดสิบ เลยก็ว่าได้ ซึ่งถ้าพูดถึงคันนี้
ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน สาม นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
อันนี้คือโมเดลใหม่นะ ป้ายแดงตัวนี้ปัจจุบันยังมีขายอยู่นะครับ แต่ทาง Honda เขาจะเป็นใช้คำว่า Final Edition ละ Final Edition คือจะไม่มีการพัฒนาอะไรละ เต็มที่อาจจะมีแค่เปลี่ยนสีขายไปเรื่อยๆอ่าบางคนเข้าใจคำว่า Final Edition ผิดคือ นี่คือปีสุดท้ายแล้วนะ ความหมายนิยามคำว่า Final Edition คือจะไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรแล้ว เพราะว่าแผนการที่ว่าจะยุติการขายอ่ะก็คือไม่มีเลยนะ เพราะว่าอาจจะด้วยเครื่องยนต์ที่เป็นบล็อกเก่า อาจจะไม่ผ่านมาตรฐานไอเสีย ระบบนู้นระบบนี้ระบบนั้นอะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดถึงปัจจุบันเนี่ยยังมี Final Edition อยู่ แต่ถ้าเราย้อนวันวานไปตั้งแต่ต้นกำเนิดเลยนะครับ กับคำว่า Super Four เนี่ยถ้ามาดูเนี่ย Super Four นะครับ ซึ่ง Super Four เนี่ยอันนี้จะเป็น ซี บี หนึ่งพันสามร้อย Super Four นะครับ เราอาจจะคุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตาคำว่า ซี บี สี่ร้อย Super Four อันนั้นเป็นรถขายที่ญี่ปุ่นนะครับ แต่ถ้าต้นตำนานจริงเรามาดูที่ถังเนี่ย เราจะเห็นคำว่า Project Big One Super Four since หนึ่งเก้าเก้าสอง กี่ปีแล้วล่ะ นี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ หนึ่งเก้าเก้าสอง ตอนนั้นจะมี Project Big One ออกมา อันนั้นจะเป็น ซี บี พัน นะครับ หน้าตาประมาณนี้แต่จะคันใหญ่กว่านี้เยอะ สี่ สูบเรียงเครื่องพันซีซีนะครับ อันนั้นอาจจะเรียก Big One Big One ผมก็มีโอกาสได้เป็นเจ้าของหลายคันอยู่สมัยนั้นนะครับ Big One ขายมาเรื่อยขายมาเรื่อยๆ แต่พอมาเป็นรถสเปคญี่ปุ่นอะคำว่าพันซีซีอะข้อจำกัดเรื่องของใบขับขี่มันโดนคุมกำเนิดไว้อยู่ ทาง Honda เลยถือกำเนิด ซี บี สี่ร้อย Super Four ที่เป็น เจ ดี เอ็ม นะครับ หรือตัวที่ขายในญี่ปุ่นอย่างเดียว อ่ะก็จะเป็น ซี บี สี่ร้อย Super Four เครื่องยนต์ สี่ร้อย ซีซี นะครับ แต่พอเรามาดูตัว Project Big One ต่อเนี่ย ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เป็น Big One พัน ซีซี ขายมาเรื่อยๆ จนถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด นั่นคือปีสุดท้ายของ พัน ซีซี จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าเก้า ประมาณ เก้าแปด เก้าสิบเก้า จะกลายเป็น ซี บี หนึ่งพันสามร้อย ตัวแรก ดีไซน์จะประมาณนี้นะ คล้ายๆประมาณนี้จะเป็นท่อออกคู่ซ้ายขวานะครับ คันใหญ่ๆ บึ้งๆอย่างนี้เลยเป็น พันสามร้อย ตัวแรก พอเป็น พันสามร้อย ปุ๊บเนี่ย ใครมาขี่เมื่อเทียบกับ Big One ตัวแรกเนี่ย Big One ตัวแรกนี่ขี่ยาก เพราะมัน Big One จริงๆ มันใหญ่สุดกว่าเขาเพื่อนทั้งนี้มันเครื่องเล็กกว่าเขานะครับแต่พอเป็น พันสามร้อย ไซส์มันจะประมาณนี้ละ ก็คือใหญ่เหมือนกันแหละ แต่เล็กกว่า Big One นะครับ ตอน Big One โอ้โห มันใหญ่ที่มันใหญ่มากๆเลย พอเป็นปี สองพันสาม จะกลายเป็น ซี บี หนึ่งพันสามร้อย หัวฉีดนะครับ ซึ่งเขาจะเปลี่ยนเป็นท่อออกข้างข้างเดียว อ่า เหมือนปลาลมประมาณนี้ละ แต่ตอนนั้นน่ะท้ายเขาจะเป็นท้ายกระดานเลย ถ้าเปรียบเทียบหน้าตาดีไซน์มันจะคล้ายๆกับ Honda ซี บี สี่ร้อย Super Four ที่เป็น วี เทค สาม ที่เป็นท้ายกระดานเชิดขึ้นมาอย่างนี้เลย อันนี้คือ ซี บี หนึ่งพันสามร้อย หัวฉีดตัวแรกนะครับ แต่พอเนี่ยเหมือน gen หลังๆอ่ะเขาพยายาม เหมือนเขาปรับดีไซน์นะให้มีความก้ำกึ่งคล้ายๆกับยุคสมัยปี ซี บี พันสามตัวปี เก้าสิบเก้า ที่อันเนี้ยอันนี้ก็ยังมีความเป็นกระดานนะ แต่ถ้าเกิดตอนปี ศูนย์สามแท้ๆแหละหรือปีก่อนนั้นเนี่ยผมจำไม่ได้ว่า Honda เริ่มมาเปลี่ยนใช้ตูดนี้เมื่อไหร่นะ แต่ผมมองย้อนประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว มันจะมีความเป็นกระดานมากกว่านี้อันนี้มันมีความเป็นตูดเป็ดอ่าเป็นเป็น ducktail ขึ้นมานะก็คือถ้าเรามองดีไซน์ตัวนี้มันจะคล้ายๆกับยุคปีประมาณ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ซึ่งถ้าเรามองดูดีถามผมนะ มันคือ timeless อะของคำว่า ซี บี อะผมอาจจะไม่ทันขนาด ซี บี ยุค เจ็ดครึ่งนะอันนั้นเก่าไปหน่อยช่วงยุค แปด กว่านะแต่ผมโตมากับเจ้า Big One นี่แหละ Big One นี่แหละที่แบบขับตั้งแต่ Big One CB พันสาม Super Four ผมขี่มาตั้งแต่ปี เก้าสิบสาม นะครับ ยัน VTEC สาม ยัน Revo ผมขี่หมดหมดแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะโตมากับมัน ซึ่งเรามาดูในความพิมพ์นิยมนะ บอกเลยว่าผมเห็นคันนี้แล้วผมถึงกับกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดนะครับหนึ่งคืออะไร step คำว่า Super Four หรือรถยุคนั้นคือ หล่อไม่หล่อ แต่ไฟกลมอ่ะหล่อแน่นอนอ่าไฟกลมต้องเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ อย่างที่ชี้ดูคือมันต้องไฟกลมอ่ะ ซี บี มันสามจริงมี body all ด้วยนะที่มันเป็น half fairing ถ้าพูดถึงโจทย์การใช้งานเดินทางไกลๆอ่ะการมี fairing มันเดินทางสบายกว่า แต่ถ้าพูดถึงไม่รู้ว่าความรู้สึกส่วนตัวถ้าผมชอบนะ ผมชอบไฟกลมมากกว่า อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวแบบล้วนๆเลยนะ ไม่ได้มีเหตุผลอื่นเลย เพราะว่าด้วยความที่ผมโตมากับมันด้วย แล้วมาดูที่ช่วงล่างด้านหน้าค่อยๆเลื้อยไปนะครับ สังเกตว่าโช้คเนี่ยเขาจะเป็น telescopic ธรรมดา บางคนอุ้ยทำไมรถระดับนี้ไม่ใส่ upside down ไม่ใส่ radial mount ผมบอกเลยว่าถ้ารถรุ่นเนี่ย Honda CB หนึ่งพันสามร้อยเนี่ยถ้าใส่ upside down เมื่อไหร่ ถ้าใส่ caliper แบบ radial mount เมื่อไหร่ หมดขลัง <laughs> หมดความขลังขึ้นไปทันทีนะครับ มันต้องอย่างนี้นี่แหละกระบอกสีดำนะครับ แล้วก็เป็นแกนอยู่ด้านบน และคาลิเปอร์เบรกต้องเป็น Nissin ที่เป็น radial mount อย่างนี้แหละ ที่นี่แหละพิมพ์นิยมนะครับ บวกกับคำว่าล้อสีทองอ่าล้อสีทองรถปี เก้าสิบ นะไม่รู้จะสีอะไรแต่ล้อทองนี่คือหล่อทุกคันนะครับ เราเลื้อยมาดูเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของดีไซน์ของยุคนั้นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบคืออะไร เฟรมยังคงเป็นเฟรมแบบเฟรมราวนะครับ เฟรมโครงราวคืออะไร จะเป็นเฟรมใหญ่ๆร้อยเนี่ยยาวมาถึงนี่เลย ขึ้นมา แล้วก็ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ต่อท้ายออกไป ถ้าเรามาดูในดีไซน์รถยุคใหม่ เราจะสังเกตเห็นว่าเครื่องยนต์เขาจะเป็นระบบแขวนหมดละ แขวนคืออะไร เฟรมจะมีอยู่น้อยหนึ่งประมาณนี้นะครับ เอา Honda ด้วยกันก็จะเป็นเฟรมแบบแขวนละ ข้อดีของเฟรมแบบแขวนคือการเอาเครื่องเข้าเครื่องออกมันง่าย เพราะว่าเครื่องมันแขวนเข้าไป แล้วที่สำคัญคือพอมันไม่มีเฟรมด้านล่างเนี่ย จุดศูนย์ถ่วงของเครื่องมันกดได้ต่ำได้อีก อ่า นั่นคือข้อดีนะครับ แต่ในยุคยุคนั้นน่ะ เทคโนโลยีของแชสซีมันยังไม่ได้มีอะไรมาก มันต้องเป็นอารมณ์ประมาณนะที่แบบต้องโครงใหญ่ๆนะ แต่นี่คือความขลังของรถยุคนั้นเลยที่เออดูกี่ทีก็สวย แล้วถ้าเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆนะ เฟรมอ่ะ ตรงเนี้ยมันต้องมีเฟรม แต่ท่อไอเสียก็ต้องมีเหมือนกัน เขาเลยเหมือนเอาเทมเฟรมอ่ะมาบีบบี้เพื่อหลบท่อไอเสียนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นดีไซน์นี่เออ นี่แหละมันต้องอย่างนี้นะครับ และอีกอันหนึ่งคือเรื่องตัว swing arm ถ้าเรามาดูนะครับ swing arm ต้องเป็นอลูมิเนียมกล่องอย่างนี้แหละ ถ้าเป็นดีไซน์แบบเฟี้ยวฟ้าวเลยแบบไม่ใช่ความขลังมันไม่ได้นะครับ มันต้องอย่างนี้เลย มันต้องอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าเราย้อนขึ้นมาดูอีกนิดนึงส่วนของโช้คนะครับ สังเกตว่าโช้คจะเป็น sub tank ซ้ายขวา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่เออ มันก็ต้องอย่างนี้เหมือนกันนะ คือพูดถึงดีไซน์มันโอ้โหทำไม Honda เชยอย่างนี้ ใน ซี บี หนึ่งพันสามร้อย เนี่ย ผมว่า Honda เขาขายความเป็นเรโทรอ่ะถ้าเรามามองย้อนดูจริงๆเนี่ย ในรถในอดีตที่เป็นแบบเนี้ย แล้วพอมาดูในปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยกลิ่นอายรถที่ยังเป็นอารมณ์เนี้ยเหมือนรถช่วงยุคปีประมาณ เก้าสิบ สองพัน เนี่ย ในตลาดตอนนี้ผมบอกเลยว่ามันหมดแล้วนะครับ มันมีแค่รุ่นนี้แหละ ที่มีนะครับ Honda ซี บี หนึ่งพันสามร้อย ที่เหมือน อีกรุ่นหนึ่งที่ยังใกล้เคียงก็คือพวกตระกูล ซี บี หนึ่งพัน นะครับที่เออมันยังเป็น feel ของยุคนั้นนะอันนั้นจะเป็นช่วง feel ยุค แปดสิบ เลยพวก ซี บี เจ็ดครึ่งอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ถ้าพูดถึงรถยุคนั้นนะ Honda ยังคงเก็บรายละเอียดตรงนั้นได้ดีอยู่ ซึ่งถ้าเรามาดูเนี่ยนี่คือเป็นรถที่ถ้าเราลองมาขี่ ซี บี หนึ่งพันสามร้อย ตัวเนี้ยนี่คือ feel เดียวกับที่สมัยผมขี่รถเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับมันทำมันเลยทำให้วันวานมันยังหวานอยู่นะครับ ดูรถรุ่นอื่นค่ายอื่นอ่ะที่ใกล้เคียงรุ่นนึงคือ Yamaha เอส อาร์ อันนั้นบูไม่ได้ดีไซน์มันเดิมเหมือนเดิมเลย แค่ใส่ character เครื่องมันเปลี่ยนไปอ่ะถ้าเราดูในค่ายอื่นๆเนี่ยอย่าง Kawasaki เขาทำพวก แซด เก้าร้อย อาร์ เอส ออกมา ซึ่งไม่ใช่ไม่ดีนะ โอเคใช่ทรงเขาเป็นเรโทรแต่ถ้าเรามาดูดีไซน์มันคือ แซด เก้าร้อย ที่มันเป็น character หรือดีไซน์ของรถยุคใหม่ละขับดีไปหมดเลย มันจะไม่ได้เป็น feel เหมือนรถยุคนี้นะ คือไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่ถ้าเราพูดถึงความคนที่มันยังย้อนฟังเพลงโบราณอยู่อะนี่คือกลิ่นอายของรถยุค เก้าสิบ เลยครับว่าได้มาเลยพยายามเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าถ้าเราดูในตลาดจริงเนี่ยมันก็จะไม่มีละ แล้วมันก็จะหายไปละ เพราะว่าอย่าง เอส อาร์ ก็พูดแล้วเหมือนกันว่าเป็น Final Edition แล้วบางคนเซลล์ เอส อาร์ Final Edition มาหลายปีแล้ว เพราะมันเป็นโฉมนั้นนะจะไม่มีการพัฒนาใดๆแล้ว นอกจากเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆจนกว่ากฎหมายจะบังคับให้เลิกขายนะครับ นั่นก็คือปีหน้าเราอาจจะยังเห็น Final Edition อยู่อาจจะเปลี่ยนสี แต่นั่นคือดีไซน์สุดท้ายละคือแบบแปลนตัวสุดท้ายของดีไซน์รถรุ่นนั้น รวมถึง Honda ซี บี หนึ่งพันสามร้อย ไม่เช่นกันที่เป็น Final Edition แล้วเหมือนกัน อนาคตอาจจะมีสีใหม่หรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้ แต่อย่างที่บอกว่ามันกลายเป็นว่าพอหมดไปแล้วอะราคาขึ้นแน่นอน ใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มาเกิน ยี่สิบ ปี ผมว่ายังไงก็ยังชอบที่จะขี่อารมณ์ประมาณเนี้ยผมต้องพูดเสมอนะ บางคนบอกเอ้ยเห็นผมอยู่กับรถยุคใหม่ ผมมีโอกาสได้ขี่รถดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของโลกนะครับ ขี่มาหมดเกือบทุกค่ายแล้ว แต่ถามว่าในวันหนึ่งถ้าเราอยากขี่รถแบบขี่ชิลๆไปต่างจังหวัดแบบชิลๆ ถามว่าตัวเลือกแรก ๆ ที่ผมคิดนะ ก็คือ Honda ซี บี หนึ่งพันสามร้อย กับ เอส อาร์ เนี่ยแหละ คือด้วย feel ที่อยากจะขี่รถเทคโนโลยีใหม่ไหมโอเค อันนั้นถ้าเทคโนโลยีใหม่อยากขี่ในสนาม อันนั้นต้องเป็นเทคโนโลยีใหม่ ถ้าเราจะเอาพวกแบบ วี เอฟ อาร์ สี่ร้อย มาขี่ อันนั้นมันไม่ใช่ละ เพราะว่ามันเก่าไปละรถยุคใหม่อย่าง ซี บี อาร์ พัน Double R หรือ Triple R เนี่ยมันแรงกว่าจะไม่รู้ไงขับเร็วกว่าไปได้ง่ายกว่าเลี้ยวได้คมกว่า ถ้านั่งการขับขี่มันคือศอกเช็ดพื้นแล้วมันจะไม่โอสคูแบบเขาเช็ดพื้นละ มันก็จะเป็น feel ที่ต่างกัน แต่ถ้าพูดถึงโจทย์ที่แบบว่าเฮ้ยเราขี่ชิลๆเรื่อยๆแบบ ไม่คิดอะไรมากเนี่ยมันก็มีรถประมาณยุคนี้แหละที่พอได้ขี่มันก็จะทำให้นึกย้อนไปถึงในวันวานที่มีโอกาสได้ขี่คันแรกๆนะครับถ้าเรามาดูที่เรือนไมล์นะครับเรือนไมล์นี่คือดีไซน์ ของในยุคนั้นเลยในยุคนั้นเลยนะครับคืออย่างนี้เลยตอนนั้นนะดิจิตอลก็จะมีประมาณนี้เหมือนกันแต่ถ้าใน Project BIG ONE นะมันจะไม่เป็นอย่างนี้มันจะเป็นเข็มที่แบบแต่ก็เป็นดีไซน์ประมาณเนี้ย ซึ่งมันเป็นไมล์เข็มนะครับทำไมผมถึงบอกว่า เขาจะมีคำพูดโบราณยุคหนึ่งคือขี่เร็วแค่ไหน top speed เร็วแค่ไหนเร็วจนเข็มชี้ไข่ <laughs> ถามว่าเพราะอะไรถ้าเรามาดูในยุคไมล์เข็มเนี่ย มันจะหมุนกวาดไปเรื่อยๆแต่จริงๆอ่ะมันจะมีหมุดตรงนี้บังเพื่อไม่ให้เข็มมันเกินพวกสายโมคืออะไรเขาจะไอ้หมุดนี้ออกทำให้ความเร็วเนี่ยสมมติถ้าเกิดมันวิ่งได้สามร้อยเข็มมันจะชี้ลงมาที่เลขหกพอดีอ่านั่นคือความเร็วแบบเข็มชี้ไข่นะมันก็เป็นคำพูดที่ในยุคยุคนั้นน่ะต้องแก่ประมาณหนึ่งถึงจะเข้าใจนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ยุคใหม่มันเป็นดิจิตอลหมดละตันที่สองเก้าเก้านะครับอะไรก็ว่านไปแล้วเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังหน่อยคืออีกหนึ่งอย่างเลยที่ผมรู้สึกว่าผมชอบในตัวนี้เลยนะเสียงเครื่องใน ซี บี หนึ่งพันสามร้อย ในวันนั้นน่ะเป็นไงวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้นะนุ่มๆทุ้มๆมันจะไม่แวดแวดแวดเหมือนสไตล์เครื่องยุคใหม่นะครับ นี่คือเสียง ซี บี หนึ่งพันสามร้อย ในยุคอย่างนั้นเลย ในยุคอย่างนั้นเลยนะครับ แต่โอเคในยุคแรกๆหัวฉีดยุคแรกอ่ะเครื่องมันจะไม่เดิน smooth อย่างนี้มันจะวอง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  <laughs> แต่เนี้ยถือว่าเดินเรียบละแต่ก็ยังมีกลิ่นอายความแบบ หน่อยอ่าถ้าเราไปสตาร์ทพวกรถยุคใหม่ Honda ซี บี หนึ่งพัน ตัวใหม่ ซี บี หนึ่งพัน อาร์ ตัวใหม่เนี่ย เสียงมันจะ smooth กว่านี้แต่นี่คือ อารมณ์ประมาณนั้นและอีกอย่างหนึ่งคือคันเร่ง เสียงการเร่งคันเร่งการบิดคันเร่งรู้เลยว่านี่คือ character ของข้อเหวี่ยงหรือช่วงชักของรถยุคนั้นอ่ามันจะไม่ได้เหมือนรถยุคใหม่ที่แบบชักถี่ลูกโตนะครับเขาเรียกว่าลูกกว้างชักถี่แต่เนี้ยมันจะเป็นอารมณ์แบบสไตล์แบบ หนักแน่นหนักแน่นหน่อย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับ แล้วถ้าเรามาดูที่เครื่องนะ อีกหนึ่งเอกลักษณ์เลยนะที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องยุคนี้ คืออะไรถ้าเราดูนะครับเครื่องซ้ายและขวาจะเหมือนกันเพราะอะไรเขาเอาโซ่ราวลิ้นไว้ตรงกลางปกติถ้าเราดูรถยุคใหม่อะโซ่ราวลิ้นเขาจะไม่ไว้ เขาจะไม่ไว้ ไม่ฝั่งซ้ายก็ฝั่งขวานึกภาพไหมเราจะเห็นว่าฝั่งหนึ่งอะมันจะเป็นหัวที่มันปูด อะถ้าเราไปดูฝั่งย้อนไปดูฝั่งนู้น ถ้าลองนึกภาพอีกข้างอีกรุ่นใหม่สองข้างจะไม่เหมือนกันจะมีข้างใดข้างหนึ่งปูดแต่ถ้าเราดูเนี่ยข้างซ้ายและข้างขวามันจะเหมือนกันเลยอันนี้เป็น cam คู่นะครับเป็น double overhead camshaft เป็น cam คู่แต่โซ่ราวลิ้นเขาไว้ตรงไหนล่ะเขาไว้ตรงกลาง เขาไว้ตรงกลางนะครับมันเลยทำให้ความสวยของเครื่องยนต์รวมถึง balance เครื่องยนต์ดูซ้ายขวามันเหมือนกันอ่ะมันจะไม่เหมือนเครื่องยุคใหม่ที่เออแถวนี้ไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับคือข้างหนึ่งจะปูดอีกข้างหนึ่งจะฟีบอ่ะเพราะว่าข้างที่ปูดนั่นคือข้างที่มีโซ่ราวลิ้นแล้วกันความสวยมันสวยตรงนี้นี่แหละสวยแบบโบราณนะครับแต่สายช่างคงจะไม่ชอบเพราะว่าอะไรโซ่ราวลิ้นน่ะมันอยู่ตรงกลางเวลาจะเปลี่ยนโซ่ทีมันต้องเปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่ารื้อเครื่องมันถึงเสี่ยงนะครับแต่โอเคถ้าพูดถึงเครื่องยุคนั้นน่ะถ้าเราแกะมาดูเราจะเห็นโซ่ที่มันค่อนข้างไซส์ใหญ่ไม่ได้ทำออกมาให้เปลี่ยนขนาดนั้นต้องขับจนช้ำจริงๆจะแบบต้องรื้อเครื่อง overhaul เปลี่ยนยุคใหญ่มันจะไม่เหมือนรถยุคใหม่ที่โซ่มันจะเส้นบางๆคือเราข้อดีของโซ่อยู่ด้านข้างเนี่ยสมมติเราเปิดบางทีอ่ะมันไม่ต้องผ่าเครื่องมันหลบดีๆมันสามารถแกะโซ่เพื่อเปลี่ยนได้เปิดบนเปิดล่างแล้วแงะๆแกะออกมาได้มันก็เป็นข้อดีของรถยุคใหม่นะครับแต่ข้อดีของยุคเนี้ยคือโซ่อยู่ตรงกลางโอกาสที่จะเปลี่ยนยากแต่ก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนหรอกตรงๆต่อให้วิ่งเป็นแสนโลนะครับเพราะว่าโซ่มันค่อนข้างจะเส้นใหญ่กว่า load ของโซ่มันก็จะเยอะกว่าอ่ะนี่มันเป็นสไตล์เครื่องยุคนั้นๆนะครับแล้วเรามาดูคันนี้ต่อบอกว่าเฮ้ย Honda เอารถโบราณมาทำขายเงี้ยเชยไปหรือเปล่าแต่ถ้าเรามาดูจริงเนี่ยปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็จริงดีไซน์ที่ผมเล่ามามันคือดีไซน์ของรถยุค เก้าสิบ ก็จริงแต่ถ้าเรามาดู Honda เขาใส่ความเป็นเทคโนโลยีที่เยอะมากขึ้นนั่นคืออะไรถ้าเรามาดูที่ในส่วนของตัวประกับนะครับประกับเร่งเนี่ยเห็นจะโบราณนี้นะลองเร่งฟังนี่คันเร่งไฟฟ้านะครับซึ่งไม่ใช่เคเบิลนะแล้วมาพร้อมกับ Cruise Control นี่นี่คือเทคโนโลยีใหม่นะครับดีไซน์โบราณก็จริงแต่เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับแต่ผมชอบความเป็นตุ้มปลายแฮนด์โครเมียมนี่แหละนี่ยุคนั้นก็ต้องเป็นอย่างนี้นะซึ่งนี่คือสไตล์ใหม่แล้วเรามาดูฝั่งนี้มี heat grip ด้วยนะเผื่อขี่ลุยฝนนะครับตัวนี้กดปุ๊บมันก็จะทำให้ปลอกแฮนด์อุ่นได้นะครับแต่เมษาก็อย่าไปกดเลยเดี๋ยวถุงมือละลายนะครับมันร้อนจัด <laughs> Quick Shifter ขึ้นและลงนะครับทำเป็นเล่นไปถึงบอกว่าดีไซน์จะโบราณแต่ Honda เขายังคงใส่ความเป็นแบบเออเทคโนโลยีใหม่อ่ะและอย่าบอกว่ารถมีหกเกียร์นะครับถ้าเกิดเรามองไปดูในยุคปีนั้นอ่ะถ้ารถเครื่องพันจะมีแค่ห้าเกียร์อ่าแต่ปัจจุบันนี้ก็คือใส่หกเกียร์มาให้ละคือถึงบอกว่ารถน่ะมันมีกลิ่นอายความเขาเรียกว่า character ของรถโบราณจริงๆแต่ Honda เขายังคงใส่แบบนิดๆหน่อยๆที่มันเป็นกิมมิคของรถยุคใหม่แต่ต้องใส่แบบมองไม่เห็นนะครับมันเป็นอีกอีกโจทย์หนึ่งแหละที่ว่าผมว่า Honda ทำรายละเอียดได้ดีนะครับนี่คือดีไซน์ของรถยุคยุคนั้นเลยที่ผมบอกครับเก็บรายละเอียดได้แบบดีมากแม้กระทั่งเนี่ยมาดูนี่เพิ่งเห็นนะครับดูเนี่ยนี่คือตุ๊กตาจับแฮนด์ในยุคนั้นนะครับและผมชอบตรงนี้นะตุ๊กตาเขาจะเป็นอารมณ์แบบอลูมิเนียมปัดเงาเป็นเห็นลายเส้นนะครับแล้วก็จะต้องมีตัวหมุดเนี่ยเอาไว้บังหัวน็อตถ้าเราแกะมาจะเห็นน็อตหัวหกเหลี่ยมนะครับตัวนี้จะเป็น mark อยู่ข้างบนนี่คืออะไหล่ที่ใช้เหมือนในยุคปี แปดสิบ เก้าสิบ เลยเราไม่เจอในรถยุคปี สองพัน เลยนะครับอารมณ์เนี่ยถึงบอกว่า Honda เก็บรายละเอียดมาได้ครบเลยแต่นะบอกว่าเขายังคงใส่ความเป็นแบบเออนะมีคันเร่งไฟฟ้ามี Cruise Control มี Quick Shifter นะครับให้ได้ความผสมผสานระหว่าง character รถโบราณแต่แอบใส่เทคโนโลยีรถยุคใหม่เข้าไปนี่แล้วเดี๋ยวผมเปิดใต้เบาะให้ดูมีอย่างหนึ่งนะนี่ที่ล็อกหมวกกันน็อกต้องอย่างนี้ด้วยนะอันนี้ก็เป็น ใช้สไตล์ยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะที่ล็อกปุ๊บกลับมาปุ๊บหมวกหมวกหายเหลือแต่สายนะครับอ่ะแล้วก็เปิดใต้เบาะตรงนี้นะ เก็บของได้เก็บของได้ระดับหนึ่งนะครับถ้าเราลองดูรถยุคใหม่ๆอ่ะคันเล็กๆเรียวๆบางๆอ่ะแถวเนี้ยแทบจะเก็บอะไรไม่ได้เลยมันจะเก็บได้แค่พวกเอกสารป้ายวงกลมอะไรทั่วไปแต่ถ้าเรามาดูใน Honda ซี บี หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยลึกและใหญ่นะครับมันเก็บได้ใหญ่พอสมควรเลยตรงเนี้ยอันนี้ก็เป็นสไตล์รถยุคนั้นที่แบบเออยังมีช่องให้เก็บของหน่อยแล้วเบาะก็จะเป็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยช่องเครื่องมือเครื่องมืออะไรก็เนี่ยเหน็บในนี้ก็ได้ถุงเครื่องมือนะครับซึ่งอันนี้ก็คือดีไซน์ของรถยุคนั้นรถยุคใหม่ไม่มีละเพราะว่าด้วยความว่ารถยุคใหม่มันจะเป็นอารมณ์แบบเล็กๆเพียวๆเรียวๆบางๆไปหมดนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าคนละ character กันไปผมเห็นนี่จริงๆมีอะไรให้พูดเยอะกว่านี้เยอะเลยนะแต่ก็เล่าให้ฟังโดยประมาณแล้วกันกับเจ้าตัว Honda CB หนึ่งพันสามร้อย Project Big One นะครับแล้วผมชอบเลยนะมันต้องสีขาวแก้มแดงเฟรมแดงท่อหลุงไฟกลม step นี้เลยแบบใช่เลยนะครับคือถ้าแต่งมากกว่านี้ผมโกรธแล้ว <laughs> ไม่ใช่โกรธคือมันจะไม่เข้ามันเขาเรียกว่ามันจะไม่ค่อยโดนใจผมเท่าไหร่แม้กระทั่งกระจกต้องเป็นกระจกอย่างนี้ด้วยนะกระจกเดิมกลมๆนะครับไปใส่กระจกแบบโฉบๆคมๆซิ่งๆไม่ได้มันต้องเป็นกระจกโครเมียมกลมๆนี่แหละดีไซน์ในยุคนั้นน่ะมันต้องเป็นกระจกนี้เนี่ยดูแล้วแปลกครับแต่นั่นคือดีไซน์ของรถยุคนั้นเลยที่เห็นแล้วแบบใช่เลยใช่เลยนะครับวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับกับเจ้าตัว Honda CB หนึ่งพันสามร้อย Super Four นะครับชอบตรงความที่มันคันใหญ่แบบบึกบึนดีจริงๆเนี่ยแล้วเวลา feel ขี่มันจะเป็นอารมณ์แบบ feel แบบหนักๆแต่แบบหนักแบบหนักแน่นนะคือแบบขี่ความเร็วเจอถนนไม่ดีมันจะเนียนกริบไปเลยรถเบาๆมันดีนะมันเร่งมันเบรกได้ลึกแต่ถามว่าโจทย์รถขี่ถนนโจทย์รถขี่เที่ยวอ่ะหนักๆไว้อ่ะมันมันทำให้รถมันอยู่กับพื้นได้มากกว่านะครับอาการมันจะน้อยกว่าถ้าเราขับแบบไม่ได้กระโชกโฮกฮากนะก็เป็นอีก feel นึงที่แล้วแต่คนจะชอบไปแต่ผมบอกเลยว่าใครไม่อินอ่ะแต่ผมมาโคตรอิน <laughs> โอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ